สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับนัทอีกแล้วนะคะที่ Divine Soul 99 คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมังกรหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกรประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูกันนะคะว่าครึ่งหลังนี้ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร เราจะแบ่งคลิปเป็นทั้งหมด สาม part part ที่ หนึ่ง คนมีแฟน part ที่ สอง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่ สาม คนโสด เพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ตัวเลขสีน้ำเงินที่จะปักไว้ที่คอมเมนต์นะคะ หรือรายละเอียดคลิปก็ได้เนาะ เพื่อข้ามไปฟังในแต่ละ part ที่ทุกคนอยากจะฟังได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้นะคะ เริ่มต้นที่ความรักราศีมังกรคนมีแฟน ครึ่งหลังมิถุนายนนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะ ความรักราศีมังกรคนมีแฟนนะ สำหรับในเรื่องของความรักครึ่งหลังนี้นะคะ ชาวราศีมังกรก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีปัญหา ยังคิดถึงใครบางคน ใครบางคนอาจจะห่างไกล หรือจากไปก็ได้เนาะ ความสัมพันธ์มันอาจจะเหมือนแบบแยกย้ายกัน ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ใครบางคนก็เงียบหายไปเลย ไม่ได้ติดต่ออะไรนะคะ หรือเป็นช่วงจังหวะที่เขากำลังทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา มีการสำนึกผิดอะไรใดๆที่เกิดขึ้นนะคะ การติดต่อสื่อสารมันอาจจะเหมือนแบบห่างหายไปหรืออะไรหรืออะไรยังไงนะคะ ช่วงจังหวะนี้เหมือนเราก็พยายามที่จะตั้งสติแล้วก็โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานนะคะ ทำตัวเองให้เป็นผู้ใหญ่ไม่อยากที่จะแบบว่าเหมือนร้องไห้เสียใจหรือแบบฟูมฟายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ณจังหวะนี้ในช่วงครึ่งหลังอะมันเหมือนแบบราศีมังกรคือโหยหาในเรื่องของความรักมากๆเลยนะคะ คิดถึงใครบางคนมากๆ รู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ใส่ใจเหมือนเขาไม่ดูดำดูดีเราเลยอะนะคะ จังหวะนี้ต้องรักตัวเองเยอะๆเนาะ มาดูใน part ของเขาซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ในฝั่งนู้น อืม ฝั่งนู้นสำหรับบางคนอาจจะมี คนที่เป็นแฟนของเราเนี่ย บางคนอาจจะมีเรื่องราวของ ความสัมพันธ์เก่าๆเนี่ยวกเวียนกลับเข้ามานะคะ หรือบางทีมันอาจจะหมายถึงเรานี่แหละที่เป็นความสัมพันธ์ของเขานะคะ ที่ยังคิดถึงอยู่ ยังปรารถนาอยู่นะ ช่วงจังหวะนี้เหมือนเขาแบบเห่อแสงเนาะ อ่า เห่อแสงกับเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ หรือว่าเขาอาจจะมองเราก็ได้นะ ราศีมังกรว่าเป็นคนที่โดดเด่นนะคะ โดดเด่น เป็นคนที่ลันลา เป็นคนที่อาจจะไม่ได้คิดอะไรมากนะ ในความคิดเขาเขาคิดอะไรเยอะแยะมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เนี่ย เจ็ดถ้วยเนี่ย ความปรารถนาอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะ อยากจะทำนู่นทำนี่เพื่อความรัก นะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่ง มันอาจจะหมายถึงว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกอะไรเข้ามาในชีวิตเขาอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะรู้สึกเหมือนว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้อะไรหรือเปล่า แต่ Page of Pentacles มันบอกถึงว่าอยากเริ่มต้น อย่างจริงจังนะคะ หรือหมายถึงว่ากลับวกเข้ามาเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะ สำหรับ ราศีมังกรเนี่ย บางคนถ้าเดินจากไปแล้ว ถ้าห่างหายกันไปแล้วนะ มันมีโอกาสที่ใครคนนั้นน่ะเขาจะเหมือนไปเริ่มต้นกับคนใหม่ๆนะคะ ไปทำความรู้จักหรือว่าบางทีเขาอาจจะเนื้อหอมมีตัวเลือกมากมายนะคะ แต่ถ้าเรายังคบกันอยู่แค่มีปัญหาเล็กน้อย โอเค มันหมายถึงว่าเขาจะกลับมาง้อเรานะ เขาจะกลับมาแบบคืออยากเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ใหม่ๆนะคะ มาดูในบทสรุปนะคะว่าเป็นยังไง The Chariot Six of Swords นะคะ หกดาบ อัศวินถ้วย ว้าว Ten Cup นะคะ สิบถ้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์จะมีการกลับมาง้อกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง บางทีหมายถึงให้ปัญหาบางอย่างมันซาไปก็ได้นะ แบบเหมือนใช้ในเรื่องของเวลานะคะ เหมือนให้อารมณ์มันปรับเปลี่ยนปรับจูนให้มันเบาลงให้มันซอฟลงนะคะ ช่วงจังหวะนี้คือ อ่าเราทั้งคู่เนี่ยอาจจะอยากกลับมาปรับความเข้าใจกันง้องอนอะไรกันนะคะ แต่บางทีมันอาจจะเหมือนช้านิดหนึ่งนะคะ อาจจะมีความอายหรืออาจจะมีความไม่กล้าหรือคิดอยู่ในใจ แต่ว่า ก็ไม่มาสักทีอะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันมีสิบถ้วยอยู่ตรงนี้มันหมายถึงว่าการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์ การกลับมาคืนดี การกลับมาอยู่เป็นคู่รัก เป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โมเมนต์ในช่วงของครึ่งหลังเนี้ยบทสรุปใน ความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งสองคนมีแนวโน้มที่ดีนะคะสำหรับใครบางคนที่ยังไม่ได้แบบว่าบอกลากันเลิกลากัน อันนี้มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะคะ เพียงแต่ช่วงจังหวะนี้ต้องบอกว่าราศีมังกรอย่า ด้อยค่าตัวเองนะคะ อย่าทำตัวแบบเหมือนเศร้าหดหู่เหมือนคนซังกะตายอะไรประมาณนี้นะคะจำเป็นต้องปรับปรุงในเรื่องของ energy นะคะ ในส่วนของฝั่งนู้นเขาค่อนข้างที่จะ active นะคะอ่ะมีโมเมนต์ที่เขาจะมาปรับความเข้าใจกับเรามาง้องอนนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบเออเลิกลากันไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบเดินแยกกันไปแล้วณจังหวะเนี้ยมันเหมือนแบบเราอาจจะมีโอกาสที่จะพบคนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามานะคะ ที่เข้ามาพูดคุยหรือเราอาจจะรู้สึกว่าสามารถที่จะ เป็นแฟนกันได้ในอนาคต อันนี้ก็ลองเปิดใจดูเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูข้อความนะคะ มาดูว่าถ้าแฟนชาวราศีมังกรมีอะไรอยากจะบอกราศีมังกรนะคะ ในครึ่งหลังนี้เขาจะบอกว่าอย่างไร ส่งกระแสจิตไปหารู้สึกบ้างไหม ต่อมานะคะ My heart will go on เนี่ย หัวใจเขาล่องลอยมาหาคุณละนะ ต่อมางอนหนักมากอ่างอนเรื่องอะไร ในส่วนของ Angel นะคะ ว่ายังไงความรักความสัมพันธ์ราศีมังกรครึ่งหลังนี้จะเป็นอย่างไรคนมีแฟน It is safe for you to love มันปลอดภัยที่จะรักนะคะ ความรักกำลังกลับเข้ามาแล้ว ขอให้ราศีมังกรคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่สถานะไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ความรักราศีมังกร ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ ความรักจะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ กับคนคนนี้นะคะเราก็คิดว่าโอเคบางทีคุณกับเขาเนี่ยอาจจะอยู่ใน เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานหรือการเรียนก็ได้นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์มันเหมือนแบบเราก็รู้สึกมั่นใจในตัวเองบางทีในใจของเราเราอาจจะคิดว่าเออไม่เป็นไรยังไงก็ได้ฉันแบบคุมเกมได้นะคะยังไงเขาก็ต้องมาหาฉันหรืออะไรใดๆนะคะมันเหมือนแบบเราอะตั้งต้นด้วยความที่ไม่ได้ฟูมฟายนะคะอะไรยังไงก็ได้ประมาณนี้นะคะเราก็คิดว่า control หลายๆอย่างได้นะคะ อ่ะแล้วก็รอในเรื่องของการติดต่อสื่อสารของใครบางคนหรือการพูดคุยกับเขานะคะแต่ณจังหวะนี้แบบเราอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ติดต่อมาหาเราแล้วนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าด้อยค่าตัวเองละนะในเรื่องของความมั่นใจมันรู้สึกว่ามัน drop ลงไปนะคะในในครึ่งหลังเนี้ยอ่ะตอนแรกตั้งต้นมาดีพอตอนพอสักพักหนึ่งรู้สึกว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะเออแล้วทีเนี้ยราศีมังกรบางคนเองอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยนะคะหรือบางทีเราอาจจะคิดอะไรมากมายเกี่ยวกับคนคนนั้นได้ด้วยในตัวของเจ็ดถ้วยนะคะหรือเราอาจจะปรารถนาหรือคลั่งไคล้เขามากๆนะคะอยากได้เขาเป็นแฟนหรือมีการแบบคิดในเรื่องของความรักในอนาคตว่ามันควรจะเป็นเช่นไร แต่ถ้ามองตรงนี้นะคะในความรู้สึกมองว่าเหมือนราศีมังกรเองอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะนอกจากคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณแล้วนะคะเพียงแต่ว่าในความรู้สึกของเราอ่ะครึ่งหลังเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราด้อยค่ากับคนคนนี้รู้สึกว่าเขาไม่สนใจ เหลียวแลอะไรเรานะคะมันมันจะดาวอยู่นะเป็นเพราะว่าเราอาจจะยังอยู่ในสภาวะของความรักความหลงคนคนนี้มากๆก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะมาดูในส่วนของเขานะคะเป็นยังไงนะคะเขาก็อยากติดต่อสื่อสารเข้ามาหานะอยากพูดคุยสำหรับบางคนเองอาจจะห่างไกลกันเนาะอาจจะเป็นคนละ ประเทศกันก็ได้นะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยมีความห่างไกลหรือบางทีเรากับเขาอ่ะอาจจะรู้จักจากสังคมที่มันเติบโตแล้วหรือพวกเราทั้งคู่เนี่ยต่างเติบโตกันแล้วนะคะมีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ทั้งหมดนะคะรู้จักที่จะคัดกรองอะไรใดๆนะคะในมุมมองของเขาที่มองมาที่ราศีมังกรเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเป็นคนที่อยู่เป็นอยู่ได้นะคะคุณอาจจะเก่งในเรื่องของภาษาก็ได้หรือบางทีในเรื่องของการทำงานหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของคุณน่ะคุณสามารถที่จะจัดการมันได้อย่างสำเร็จคุณในความคิดของเขาว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่สักเซสนะประสบความสำเร็จนะคะเป็นคนที่แข็งแกร่งเนาะเออแล้วทีเนี้ย ช่วงจังหวะครึ่งหลังเนี่ยความรู้สึกที่เป็นของเขาเนี่ยคือเขาอยากติดต่อมาหานะคะแต่ แต่เขาก็มีอารมณ์ที่ร้อนเหมือนกันนะหมายถึงว่าเขาก็กลัวว่าเอ้ยถ้าทักทายเข้าไปหรือเข้าไปหาเนี่ยมันจะทะเลาะกันหรือเปล่านะคะในเรื่องของสภาวะอารมณ์อาจจะรู้สึกว่าเบรกไม่ค่อยอยู่แต่มีความรู้สึกว่าคืออยากมาหาอยากทักทายอยากส่งข้อความมาหามากๆเลยโอเคในช่วงจังหวะของครึ่งหลังนี้เรื่องราวของคุณมันอาจจะแวบเข้าหัวเขาบ่อยๆหรือว่าข้อความเมสเสจอะไรคุณอาจจะถูกส่งไปที่เขานะคะและตัวเขาเองก็อยากติดต่อสื่อสารอยากพูดคุยกับคุณถึงแม้ว่าระหว่างทางมันอาจจะมีงอนบ้างหรือทะเลาะอะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรกันบ้างนะคะก็มองว่า ฝั่งเขาเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าอาจจะเข้ามาเสพในข้อใน ในข่าวของคุณข้อความของคุณนะคะหรือเรื่องราวของของคุณเนี่ยยังแบบวนเวียนอยู่ในหัวเขานะคะก็มีแนวโน้มที่จะได้ติดต่อกันหรือว่าเข้ามาแอบส่องแอบมองอะไรก็แล้วแต่นะคะมันมันมีบริบทแบบนั้นที่เข้ามาเนาะ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของบทสรุปในเรื่องของความสัมพันธ์ราศีมังกรคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อิทธิพลธาตุไฟเข้ามาเยอะมากเลยนะมองว่าราศีมังกรบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟหรือเปล่าเมษสิงห์ธนูนะคะ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้เนาะ จะมีการติดต่อสื่อสารกันนะคะมีการพูดคุยเข้ามาหากันแต่ตอนนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์มันเหมือนแบบถูกน็อกแข็งไว้อะคือจริงๆแล้วในความสัมพันธ์น่ะทั้งคู่อะอยากติดต่อสื่อสารกันอยากพูดคุยกันหรือบางทีเรากับเขาอาจจะได้พูดคุยอะไรกัน ก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าอาจจะอยู่ในสังคมอะไรเดียวกันนะคะแต่ตอนนี้มันเหมือนแบบความสัมพันธ์มันถูกน็อกแข็งไว้นะคะอาจจะมีใครบางคนขี้หึงขี้หวงก็ได้หรือบางทีแบบตั้งกำแพงไว้มีกำแพงไว้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะมันก็เลยอาจจะดูแบบไม่ค่อยแบบ อ่อนโยนหรือไม่ค่อยแบบอ่อนหวานซึ่งกันและกันนะคะในเรื่องของความรักเองก็ต้องบอกว่า มันอาจจะยังเป็นช่วงจังหวะที่ไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่ในช่วงจังหวะนี้นะคะความหอมหวานจากคนคนนั้นมันอาจจะยังไม่ค่อยได้มันอาจจะมีเรากับเขาอาจจะเคยมีปัญหากันมาก่อนโดยเฉพาะในเรื่องของความหึงหวงหรือปัญหาอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักมาก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้เนาะอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของข้อความนะคะถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับราศีมังกรเขาจะบอกว่าอย่างไร น่ารัก อ่าต่อมานะคะ แอบชอบอยู่นี่ต่อมา ดีใจที่ได้รู้จักกันนะโมเมนต์ของความรู้สึกของเขาคือ มีโมเมนต์ที่ดีนะคะ มันมีโมเมนต์ที่ดีแต่ว่าด้วยอิทธิพลของไพ่แล้วอาจจะมีความเกรงใจในเรื่องอะไรกันอยู่นะคะหรือกลัวๆนะคะอ่าอาจจะแบบมันเหมือนแบบว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการ ความจริงจังมากๆต้องการบทสรุปต้องการความชัดเจนมีในบริบทของความหึงหวงได้ด้วยนะคะซึ่งบางทีเราอาจจะหึงหวงเขาก็ได้หรือบางทีเขาอาจจะหึงหวงเราก็ได้นะคะเพราะช่วงจังหวะนี้เหมือนราศีมังกรอาจจะมีตัวเลือกมีใครอะไรเข้ามาด้วยนะ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของแองเจิลนะคะความรักราศีมังกรคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรครึ่งหลังนี้ Playfulness มีจังหวะของการสนุกสนานขี้เล่นกันด้วยนะคะพูดคุยกันอย่างสนุกสนานบางทีเป็นคำแนะนำของไพ่ก็ได้นะคะการที่จะละลายน้ำแข็งเหล่านี้ออกไปนะคะมันหมายถึงว่าต้องมีรอยยิ้มต้องมีเสียงหัวเราะสนุกสนาน ต้องมีแบบเหมือนจังหวะของการผ่อนคลายการที่ พบเจอกันคนละครึ่งทางไม่ได้ยึดที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นหลักอย่างนี้นะคะมันมีแนวโน้มที่จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้คุยกันได้หรือได้ใกล้ชิดกันเยอะๆนะคะเนี่ย ต่างคนต่างอยากติดต่อสื่อสารอยากพูดคุยแบบมันมีแนวโน้มแบบคืออยากจะทำให้ทุกอย่างมันดีกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะเพียงแต่ว่าต้องแบบเหมือนปล่อยวางในเรื่องของความคิดของตัวเองลงบ้างนะคะหรือจังหวะของการหึงหวงหน้าตึงหน้างอเป็นปลาทูอะไรประมาณนี้นะอ่ะก็มีแนวโน้มที่ดีนะในส่วนของคำแนะนำของไพ่นะคะถ้าเหมือนแบบปรับ energy กันได้ก็มีแนวโน้มว่าความรักมันจะกลับมาสดใสเหมือนเดิมนะคะเพราะเพราะยังไงก็จะมีการติดต่อกันนะอืมหรือบางทีใครบางคนแอบส่องแอบมองคืออยากมาหาอยากพูดคุยอยากทำให้มันโอเคอย่างเงี้ยนะแต่ก็มันมีพลังงานดุที่อยู่ใช่ปะล่ะเราก็กลัวเนาะถ้าเกิดแบบเข้าไปทักทายหรือพูดคุยแล้วแบบ อีกฝ่ายหนึ่งจะแบบเหมือนไม่เล่นด้วยอย่างเงี้ยนะคะหรือแบบตั้งแง่อะไรอยู่อย่างเงี้ยบรรยากาศของความรักมันก็อาจจะดู ไม่ค่อยสดใสนิดนึงนะก็ขอให้ราศีมังกรคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขนะคะเดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ความรักราศีมังกรคนโสด สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะคนโสดความรักจะเป็นอย่างไรเรามาดูกัน ครึ่งหลังของมิถุนายนมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ว้าวตัวเลือกเต็มไปหมดเลยนะคะหรือบางทีคนโสดอาจจะไปหลงรักใครจนหัวปักหัวปั๊มนะเป็นไปได้นะคะ หรือเราอาจจะคุยหลายคนอยู่ก็ได้ช่วงจังหวะนี้ มันเหมือนแบบอยู่คนเดียวมันเฟี้ยวกว่า <laughs> มีเงินมีทองก็โอเคนะคะดูเงียบๆจังเลยนะคะบางคนอาจจะมีใครบางคนเข้ามาเกี่ยวข้องแต่มันก็เป็นสถานการณ์ที่เงียบนะคะ อืมช่วงจังหวะนี้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการเรียนนะคะความรักของคนโสดต้องบอกว่าจริงๆอ่ะมันเหมือนแบบเราอาจจะโหยหาใครบางคนเราอาจจะหลงไหลกับใครบางคนอยู่ก็ได้หรือคุณอาจจะคุยหลายคนอยู่แต่ใครหลายคนเหล่านั้นก็ยังจับต้องกันไม่ได้นะคะมันยังเป็นเหมือนภาพฝันหรือความปรารถนาอะไรใดๆ นะ แล้วก็เราบางคนเนี่ยอาจจะมีปมในเรื่องเกี่ยวกับของความรักนะคะอาจจะยังไม่กล้าที่จะมีความรักอาจจะนึกถึงเรื่องราวผิดพลาดที่ผ่านมานะคะหรือบางทีคนที่เรารู้สึกดีๆมากๆเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสื่อสารสักเท่าไหร่หรือความสัมพันธ์มันดูนิ่งๆเนาะ อ่าดังนั้นช่วงจังหวะนี้ก็เหมือนแบบเออไม่เป็นไรฉันก็โฟกัสงานกับการเรียนก็ได้นะคะรวมไปถึงตัวคุณเองก็เป็นลักษณะของคนที่มีความฉลาดมีไฟนะคะมีเสน่ห์ในตัวเองสูงนะคะ Queen of Wands นะ อ่ามองว่ามีสิทธิ์ที่จะเลือกมีคนที่เราสามารถที่จะเลือกได้อยู่นะ อ่ะในเรื่องของความรักคนโสดนะขอสถานการณ์ที่มีเข้ามาหน่อยนะคะ ว่ามีอะไรอีก Queen of Cups คิดถึงใครบางคน มองว่าคนโสดน่าจะไปตกหลุมรักใครแล้วแหละนะคะ เนี่ยไปแอบชอบใครด้วยอ่ะทุกคน แล้วก็คู่แข่งเยอะหรือเปล่าเนี่ย ไม่นะ เออ มีใครบางคนที่ส่งข้อความเข้ามาหาด้วย รวมไปถึงเราด้วยเนาะ ในความสัมพันธ์เองอยากพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะคะ แต่เหมือนช่วงจังหวะนี้แรงดึงดูดระหว่างกันมันต่ำนะคะ เออ เหมือนเขาคนนั้นอาจจะแบบว่าทักทายมาทำให้หัวใจเรากระชุ่มกระชวยแล้วก็หายไปวุบวาบไปนะคะ หรือมีเข้ามาแล้วแบบมาอยู่ในใจเรา แล้วมันทำให้หัวใจเราร้อนรนอยากพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์กับเขาเยอะๆ หรือเขาเข้ามาในจังหวะที่เราไม่ได้ตั้งตัวก็เป็นไปได้นะคะ แต่เหมือนในเรื่องของความรักช่วงจังหวะนี้ อาจจะต้องปล่อยวางบ้างนะคะ มองว่า อ่า มังกรบางคนอาจจะไปหันหันไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเงินมากกว่านะคะ คนโสดเนี่ยมังกรเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าฉันมีปัญหาเรื่องการเงินมากกว่านะคะ อ่า ฉันอยากจะไปโฟกัสเรื่องนั้น ความรักไม่เป็นไรปล่อยวางไว้ก่อนนะ อ่ะ ประมาณนี้นะ คนโสด คนโสดก็เงียบๆหน่อยอ่ะ ครึ่งหลังเนี่ยก็บริหารเสน่ห์กันไปเนาะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Angel นะคะ ความรักเป็นยังไงคนโสดครึ่งหลังนี้ Retreat ช่วงจังหวะที่มันอาจจะดูเงียบๆจริงๆนั่นแหละ เราอาจจะกลับมาอยู่กับตัวเองก็ได้นะคะ หรือใครบางคนที่เขาเข้ามาคุยอะไรกับเรา เขาอาจจะเป็นประเภทสื่อสารไม่เก่งนะคะ อาจจะเป็น เป็นจังหวะของแบบ เงียบๆ <laughs> นะ อันนี้ไม่เป็นไรเนาะ มันเป็นแบบช่วงฤดูฝนบางทีอาจจะไม่สบาย อาจจะอยากจะนอนมากกว่านะคะ ฝนตกพรำๆแบบนี้ โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเพื่อนๆที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ ว่าเป็นยังไง ขออนุญาตเก็บไพ่ก่อน เพื่อนๆราศีมังกรที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ความสัมพันธ์ราศีมังกรคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ มาดูว่าครึ่งหลังมิถุนายนนี้จะเป็นเช่นไร ฉันชอบเวลาที่น่าเดินอยู่กับเธออ่ะ <laughs> ดำน้ำตลอดเลย <laughs> ฟังแต่แบบร้องไม่เป็นเนาะ และชอบเวลาที่อยู่กับอะไรก็ไม่รู้นะคะ นะ เวลาเราอยู่กับใครแล้วเรารู้สึกว่า เรากลายเป็นคนที่แบบดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็รู้สึกรักตัวเองเนาะ เออ รู้สึกเบาสบาย รู้สึกแบบยิ่งอยู่กับเธอแล้วมีความสุขอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันก็ มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะว่า อืม นอกจากเรา มันเหมือนแบบเราเอาความคาดหวังของเรานี่ไปแขวนไว้ที่เขาหรือเปล่านะคะ บางที การที่จะไปอยู่กับใครแล้วจะมีความสุขมันก็ต้องเริ่มจากที่เราต้องอยู่กับตัวเองแล้วต้องมีความสุขก่อนเนาะเออนั่นแหละแล้วถามว่าก่อนที่การที่จะไปอยู่กับใครเพื่อให้เขามากระตุ้นให้เราพัฒนาไปเป็นคนที่ ดีนะคะก่อนอื่นเราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีก่อนนะคะแต่เมื่อเราได้ไปคบกับใครแล้วมันหมายถึงการ การที่ดีกับดีมาเจอกันแล้วพัฒนาไปดีขึ้นเรื่อยๆนะคะต่างคนต่างช่วยกันพัฒนากันไปให้ดีขึ้นเรื่อยๆมันจะได้แบบเหมือนจูงมือกันไปได้พร้อมๆกันนะคะโอเคอ่ะ มาดูนะคะ ราศีมังกรคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ สามคทา เด็กเหรียญนะคะแล้วก็ The World สามดาบ สามดาบทำไมต้องมานะคะ อ่า เราแอบชอบใครบางคนนะคะซึ่งบางทีเราก็ไม่ค่อยได้สื่อสารอะไรกับเขาเยอะแยะนะคะหรือบางทีก็สื่อสารกันแบบเป็นกลุ่มๆก้อนๆนะคะหรือเราอาจจะเคยได้ไปเจอกับเขามาจากการออกงานหรือการเดินทางการไปจุดไหนจุดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาจจะรู้จักจากวงเพื่อนฝูงก็เป็นไปได้นะกลุ่มก้อนแบบนี้นะคะหรือแบบเวลาเราสื่อสารอะไรกันเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนทางการเป็นงานหรือเป็นการเรียนหรือเป็นอะไรประมาณนี้นะคุณอาจจะไปชอบใครก็ได้ที่เขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยนะคะ อาจจะเป็นกลุ่มของชาวธาตุดินเหมือนกันมังกรพฤษภกันนะคะหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้หรือเป็นช่วงจังหวะของการเริ่มต้นที่จะหาเงินหาทองโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองแล้วก็เหมือนว่าเขาคนนั้นก็อาจจะเริ่มต้นที่จะหาเงินหาทองหรือให้การโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองการสร้างเนื้อสร้างตัวอาจจะชอบใช้ของแพงๆนะคะหรือหาของทันสมัยอะไรประมาณนี้ มาตลอดนะอาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่งก็ได้เนาะอาจจะเป็นแบบคนประเภทหัวธุรกิจนะคะถึงจะอายุน้อยแต่ก็หัวธุรกิจหาแต่เงินเป็นคนที่แบบ active นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างทรัพย์สินในเรื่องของการเงินการทอง เรากับเขาอาจจะรู้จักกันมามานานแล้วก็ได้นะสำหรับบางคนหรือว่ารู้จักกันในจังหวะที่เราทั้งสองคนเนี่ยเติบโตกันเป็นผู้ใหญ่แล้วนะแล้วทีนี้ในความสัมพันธ์เองเนี่ย คุณก็เหมือนว่าคุณสามารถที่จะเลือกได้อยู่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ถ้าฉันจะ ถ้าฉันอยากได้เป็นแฟนอ่ะเขาเขาก็ก็เป็นแฟนฉันได้แหละนะคะแล้วฉันก็มีหลายคนด้วยนะมันเหมือนแบบเออเราเหมือนไม่รีบร้อนหรอกกับคนคนนี้นะคะเราค่อยๆดูกันไปเนาะแต่ว่ามันมีสามดาบที่เกิดขึ้นมันอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ไม่เป็นไปดังใจของเรานะคะเราอาจจะไปรู้สึกเจ็บแปลบจากสถานการณ์อะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นใน ครึ่งหลังนี้ก็เป็นไปได้นะเรื่องบางเรื่องมันอาจจะยังไม่ตรงใจเราไม่โดนใจเราหรือใครบางคนอาจจะมาทำให้แผลในใจของเราเปิดก็เป็นไปได้นะคะอันนี้คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจเนาะอ่ะเขาอยากติดต่อสื่อสารนะเขาอยากเริ่มต้นใหม่เขาอยากเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์อยากมาหาอยากพูดคุยบางคนเป็นทางไกลต่างชาติต่างภาษากันได้ด้วยเนาะหรือว่าอาจจะพบเจอกันจากการเดินทางการทำงานหรืออะไรก็ได้นะคะการท่องเที่ยวอะไรก็ได้เนาะมันเหมือนแบบมีความคิดแล้วก็ทัศนคติหรือไลฟ์สไตล์อะไรบางอย่างที่มันยังขัดแย้งกันอยู่หรือว่าไทม์ไลน์ในเรื่องของเวลาการทำงานการเรียนยังไม่ค่อย match กันสักเท่าไหร่นะคะในเรื่องของหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรมันมีความหงุดหงิดก็ได้เนาะในเรื่องของความรัก อะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันเกิดขึ้นก็ได้นะระหว่างราศีมังกรกับเขาคนนั้นนะคะนี่ ห้าดาบนี่ สามดาบนะคะบางทีช่วงจังหวะนี้ตัวเขาอาจจะเหมือนแบบคือเดินทางเยอะทำงานเยอะนะคะ เราก็อาจจะมีคุยกับใครบ้างมันมันก็เลยอาจจะเป็นแผลใจที่เกิดขึ้นกับเราหรือในแง่มุมของเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเรากับเขาเนี่ย เริ่มมีทะเลาะเริ่มแบบไม่เข้าใจกันนะคะ ความสัมพันธ์เองก็อยากเคลียร์อยากคุยนะคะมีความใจร้อนอยากจะคุยอยากจะเคลียร์อยากอยากจะมาหาอยากจะติดต่ออยากจะสื่อสาร นะคะ อ่ะประมาณนี้ทีนี้ในบทสรุปความรักระหว่างเรากับเขาคิดถึงรักมากเลยนะคะความรู้สึกที่เก็บไว้แอบชอบกันไม่สามารถที่จะ บอกใครได้พูดออกไปได้ไม่เลยนะคะไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้แต่รู้สึก มีความสุขเสมอที่ยังเห็นเธออยู่นะบางคนอาจจะดีลกับใครที่ เป็นคนที่ เอฟ ซี แฟนคลับเยอะนะคะมีคนชอบเยอะหรือบางทีใคร ความรักอาจจะไม่ได้ยึดติดที่ในเรื่องของเพศสภาพนะคะ แล้วก็เนี่ยมีการติดต่อมีการพูดคุยมีความรู้สึกอะไรลึกซึ้งที่เกิดขึ้นแวบๆนะคะมีโมเมนต์ของการตกหลุมรักเนี่ยจังหวะตกหลุมรักก็ต้องมาแล้วนะทุกคนมันมีความเขาเรียกว่า ในความรู้สึกที่เก็บไว้มันเริ่มมีกลิ่นอายของความรักมันผุดขึ้นมานะคะอาจจะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามาอย่างไม่คาดคิดหรือมีเรื่องราวบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นโดยฉับพลันหรือความรู้สึกก็เป็นไปได้นะมองว่า ในราศีมังกรคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะครึ่งหลังนี้โอเคหลายอย่างมันอาจจะยังไม่เป็นใจเราอาจจะไปรู้เรื่องอะไรของเขามาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเฮิร์ตนะคะซึ่งคนที่เราไปแอบชอบเขาก็จริงๆเขาก็ยังมีอะไรที่ย้อนแย้งในตัวเขาอยู่บางทีเขาอาจจะคุยไปอย่างนั้นอย่างนั้นนะคะในคนอื่นที่เขาเข้ามาที่เราอาจจะไปรู้สึกเฮิร์ตนะคะเขาก็รู้แหละว่าคุณไม่พอใจ นะเขาก็อยากจะคุยอยากจะเคลียร์ให้เข้าใจนะในในจังหวะเหล่านั้นนะคะแต่บางทีมันก็เหมือนน้ำท่วมปากมันพูดอะไรออกไปไม่ได้นะคะแต่ก็ต้องบอกว่าในความรู้สึกของเขาคนนั้นและเราทั้งคู่เนี่ยมันเหมือนตกหลุมรักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือมีใครบางคนที่เริ่มรู้สึกตัวแล้วว่ารู้สึกว่าชอบชาวราศีมังกรขึ้นมาเหมือนกันเนาะโอเค อ่ะทีนี้เรามาดูในข้อความนะคะถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับชาวราศีมังกรเขาจะบอกว่าอย่างไร จะจีบก็จีบเลยเด้อนี่ต่อมานะคะ ใส่ใจได้แค่มองใส่ซองกฐินให้หน่อยนะใส่ใส่ไปเถอะนะจะพาไปกินแกงหน่อไม้เขาคนนั้นอาจจะเป็นสายบุญก็ได้ว่าแล้วไม่หมอก็อยากกินแกงหน่อไม้มากเลยนะเนี่ยไปนอนเถอะอ้าวสังงันนะคะ อ่า มาซิมาดูต่อนะ แองเจิลว่ายังไงความรักราศีมังกรคนที่ มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะคนโสดเป็นยังไง Release your ex เป็นช่วงจังหวะที่ต้องเคลียร์พลังงานเก่าๆนะคะบาดแผลเก่าๆคนเก่าๆอดีตเก่าๆ หรือเรื่องราวอะไรที่มาทำให้เรา ก้าวขาไม่ออกเพราะว่าเราอาจจะกลัวว่า มันจะซ้ำรอยกับความรักเก่าๆที่ที่เราเคยเจอมาเนี่ย ประเด็นสามดาบเรื่องราวบางอย่างที่ปักใจเราอยู่นะถึงเวลาที่ต้อง เคลียร์แล้วนะ บาดแผลเหล่านั้นนะคะหรือความกลัวความกังวลอะไรใดๆที่เกิดขึ้นหรือสำหรับบางคนอาจจะไปแอบชอบคนเก่าก็ได้นะคะถ้ากรณีว่าแอบชอบคนเก่าอ่ะมันมันเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องเคลียร์จริงๆแล้วแหละนะคะ อ่าแต่ถ้าเราไม่ใช่เขาไม่ใช่คนเก่าโอเคงั้นคุณก็ไปต่อได้เพียงแต่ว่าให้ไปกำจัดในเรื่องของ สารตกค้างที่อยู่ในใจที่มันมาจากคนเก่านะคะฝันร้ายอะไรบางอย่างนะคะก็ขอให้ราศีมังกรมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักไว้มาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ